สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวิเคราะห์ประยุทธ์ปัดความรับผิดชอบโยนขี้ให้อนุทินหลังโควิดระบาดหนักชี้ทั้งเก๋าเกมโหดเหี้ยมวันที่ 27 เมษายนนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดหัวหน้าพรรคเรียนนักเคลื่อนไหวด้านการเมืองและสังคมแสดงความคิดเห็นเรื่องระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขความว่าถอดรหัสปฏิบัติการโยนขี้อย่างที่เรารู้กันว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้อยู่ในช่วงฝีแตกแล้วคนไทยสามัคคีกันด่าทอรัฐบาลอย่างไม่เคยมีมาก่อนด้วยภาวะกระแสความนิยมตกต่ำระดับขีดสุดประยุทธ์เลือกใช้วิธีการไปแถลงข่าวที่กระทรวงสาธารณสุขขณะที่อนุทินและผู้สื่อข่าวตรงนั้นแล้วพูดออกมาว่าประชาชนโทรไปที่ 1668 แต่ไม่มีคนรับสายปัญหานี้เป็นปัญหาที่การบริหารของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่คือกลยุทธ์เบื้องทางน้ำเมื่อกระแสน้ำหลากเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลประยุทธ์เบี่ยงเส้นทางน้ำไปออกที่ติวานนท์เข้าไปที่สธ.ท่วมบ้านอนุทินเรียบร้อยอนุทินใช้จังหวะนี้พาสื่อมวลชนไปดูโต๊ะทำงาน 1668 ที่มีแต่โทรศัพท์กับกระดาษแน่นอนว่าทัวร์ลงอนุทินเต็มๆอีกรอบแต่ก็เกิดคำถามว่างานสายด่วนโควิดทำไมไม่ใช้เบอร์ 1111 ของสำนักนายกซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของนายกรัฐมนตรีและอนุทินอาจพยายามสื่อสารว่าหากจะให้เราทำงานเพิ่มทำไมไม่ให้งบประมาณมาเพิ่มด้วยนี่ยังใช้กระดาษจดอยู่เลยประยุทธ์แสดงถึงความเก๋าเกมและความเหี้ยมที่มีต่อเพื่อนร่วมงานไม่สมเป็นชายชาติทหารแต่กลับโยนขี้ใส่อนุทินเพื่อปัดความรับผิดชอบส่วนอนุทินก็ไร้ความสามารถและขาดความกล้าหาญทางจริยธรรมที่จะพูดถึงปัญหาความผิดของรัฐบาลที่ไม่ใช่เพียงแค่กระทรวงสาธารณสุขเมื่อไร้ความสามารถและขาดความกล้าหาญทางจริยธรรมอนุทินจึงกลายเป็นหุ่นฟางที่ออกไปรับธนูที่ถูกยิงข้างกำแพงมาปักอกส่วนประยุทธ์และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็หลบหลังอนุทินแม้แต่รัฐมนตรีช่วยสธ.อย่างสาธิตปิตุเตชะก็ยังไม่กล้าขยับปากพูดอะไรในช่วงเวลานี้อนุทินโดนทั้งธนูโดนทั้งขี้ที่ประยุทธ์สาดใส่เหม็นไปทั่วอยู่ในขณะนี้มองไม่ออกเลยว่าภาพลักษณ์และอนาคตทางการเมืองของอนุทินจะเป็นอย่างไรในอนาคตขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ